ล่าสุดตุ๊กชนกวนันท์หลังเลิกกับอดีตสามีค่ะ น้ำตาอาบค่ะกอดขาขอคืนดีโดนไล่ทุกปี ตุ๊กชนกวนันท์จำใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหลังจากเลิกกับอดีตสามีอย่างบ๊วยค่ะ เป็นคุณแม่สายสตรองที่ทั้งเข้มแข็งทั้งกายและใจไม่เคยเกี่ยงที่จะเลี้ยงลูก แต่จะเลี้ยงให้ดีที่สุดสำหรับตุ๊กชนกวนันท์เป็น single mom คุณแม่หัวใจแกร่งค่ะ แม่หัวใจที่ยิ่งใหญ่คนนี้ แม้ชีวิตคู่ของเธอจะไม่สมบูรณ์แบบดั่งใจหมาย แต่เธอก็เป็นคุณแม่ที่พยายามทำให้แกร่งและสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อน้องแพรและน้องภูมิดวงตาดวงใจน้อยๆของเธอทั้งสองคนล่าสุดนี้เธอมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Club Friday ค่ะ ซึ่งแม่ตุ๊กก็เปิดในทุกมุมมองความรักให้ได้เห็นกันแบบหมดเปลือก เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่ ความเป็น single mom คนนี้เนี่ยมองโลกในแง่บวกมากๆค่ะ ทำให้เธอผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้เป็นอย่างดี มีความแข็งแกร่งพอที่จะรับกับบทบาทหน้าที่ ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ในคนเดียวกัน ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าในอดีตจะมีความเจ็บปวดมากน้อยขนาดไหน แต่เธอเองเนี่ยทำหน้าที่ความเป็นแม่ได้อย่างดีมากๆ จะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ